ฮะสี่สามสองหนึ่งอ่ะถ้าเสร็จเป็นไงบ้างฮะคิวมันสามารถรวบรวมกันได้ยังไงบ้างสี่สาวสี่คุณใช่ไหมคะคิวก็ยากอยู่ค่ะแต่ว่าเราจะทำให้มันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะได้ซ้อมรวมกันหรือยังยังไม่ได้ซ้อมรวมกันเดี๋ยวจะมีซ้อมรวมกันเร็วๆนี้ค่ะอะไรที่มันยากที่สุดในการรวมกันสี่คนที่ก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ย ปวดหัวค่ะปวดหัวมากแต่ละคนมีแนวทางของตัวเองแล้วก็ต้องหาแนวทางนั้นที่มาบรรจบกันค่ะพาร์ตแต่พาร์โชว์แยกก็คือแต่ละคนก็รับผิดชอบของตัวเองไปถูกไหมต้องรอดูในงานคอนเสิร์ตควันที่7็ดตุลานี้ใครมีบัตรแล้วกลับให้นนอ่าอ่าก่อนหน้านี้มีซีรสออกมาอกว่าแต่ละคนก็ไม่เอวลอยมากอะไรเงี้ยคือใช่เพราะว่าวีบอกเองว่า อยากเห็นเอิงใส่เอลลอยเองก็แบบไม่ฉันจะไม่เอลลอยโบกี้ก็บอกฉันจะไม่เต้นรือก็แบบอ้าแล้วทำอะไรได้บ้างต้องทำมันจะบังคับแล้วเราเราเรามีจิตอะไรไหเราทำได้ทุกอย่างนี่เราเราเป็นสาวน้อยร้อยความสามารถธอแบบให้เอลลอยชอบเลยให้เต้นได้สวยไหมว่าการอีกเรื่องเลยแต่เดี๋ยวจะซ้อมเต็มที่แน่นอนค่ะคือตอนนี้ขอร้องให้เพื่อนๆทำอะไรที่มันแบบเกิน กรอบที่อยากจะทำได้ถูกไหมเพราะว่าประกาศไว้แล้วว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปก็เลยต้องต้องทำไงเออหรือว่าขอร้องว่าให้เพื่อนมาซ้อมให้กรบก่อนก็คิวยากนิดหน่อยค่ะแต่ว่าทำได้น่นอนค่ะแล้วตอนนี้เซฟล่างกันยังบ้างอย่างโบกี้เขาก็ ก็ไหวหนักกันไปอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็ก็ต้องดูแลตัวเองแหละตอนนี้เขาก็ดูแลตัวเองกันอยู่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยอย่างอินก็เพิ่งไปเล่นญี่ปุ่นมาก็กำลังกลับมาละอะไรเงี้ยอ่าฮะก็ต้องเซฟร่างกายกันก่อนเนาะเพราะอยู่ตุลาคมแล้วใช่ยายส้มตอนนี้อยู่จีนไปเที่ยวไปเที่ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะเอ่อลักษณะคือแต่ละคนก็คือออกไปข้างนอกหมดเลยไม่มีใครมาส้อมคอนเสิร์ตเลยอะคะคือต้องอุ้ยแรงนะไม่คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันมี process ของมันแหละแล้วก็พอเราเป็นเรา อยู่ในร่วมคิดกระบวนการคิดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องส่งให้คนทําง,งานไปทออําให้เสร็จทุกอย่างก่อนก่อนที่มันจะมาถึงจุดที่เราเริ่มซอ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการ arrange ต้นทีมมีอะไรย่างกันมาก่อนให้พร้อมก่อนใช่ซึ่ง <c oughs> ใใเราก็เตรียมเตรียมร่างกายให้พร้อมกันอย่างเดียวก่อนมันได้ไหมกับสี่นแลเจเล่น่าไสเปแไม่ใช่มั้งไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ค่ะเออแต่ก็เราเราชิมลางไปแล้วนี่ กับเราเขาแนะนำลถเรล่องรถสเปคที่เขาไปวากเพลงเราอันนั้นคือสะพายมากก็ค่ะเขาไม่ได้บอกคือมีตอนที่แซงเช็คที่เขาแบบเล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อยอยู่แต่ว่าพอมาถึงตอนโชว์จริงๆที่งานของก้อยนัตตี้ดียมของก้อยนัตตี้ดียมเนี่ยเราก็คาดเดาอะไรไม่ได้คือแม้กระทั่งตอนสัมภาษณ์ที่ที่ก้อยนัตตี้ดียมต้องสัมภาษณ์กาวเอ็นก็ควบคุมอะไรไม่ได้ไปเลยเพราะว่าเป็นเหมือน อิสระมากค่ะใช่ค่ะปล่อยเต็มที่ตอนนั้นได้เราช็อกเลยค่ะเพราะว่าก็โอเคได้มีทั้งแร็ปทั้งวาร์โอเคเวอร์ชันนี้เราว่าไงบ้างเพลงเราจากเพลงแบบร้องใส่กลายเป็นแบบวาร์กก็มีสีสันใหม่ค่ะ่ก็ดีค่ะดีค่ะเราก็ไม่ห้ามเขาด้วยเนาะไม่ห้ามถึงจุดัหนก็ไปเรื่อยค่ะหล่เราเป็นแบบสายสปอยแฟนเราหรือยังไงฮะสปอยหเออ ก็มีบ้างมีบ้างค่ะเออใช่เขาบอกว่ายิ้มไม่แต่เขาบอกว่าเราชอบรูปนี้เขาแต่วันนั้นเราบอกเราไม่ชอบรูปรูปทโพลเขาเออเขาบอกว่าจริงๆเขาชอบแต่เขาปักแข็ก็แล้วแต่แหละสุดท้ายแล้วแล้วแต่ถามเราก็อยากจะจัดทรงให้อีกนิดนึงแต่ว่าก็แล้วแต่เพราะถ้าเกิดยุ่งมากเดี๋ยวโดนโกรธใช่คือรู้ทางกันแล้ะใช่ค่ะก็คือต้องมีลิมิตนิดนึงเออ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 ถ้าใจเราถ้าใจเราแบบ ได้เอยากได้ให้เขาเป็นแบบไหนเป็นแบบเขาได้แต่ว่าปันปันหน่อยเออจัดจัดทรงหน่อยให้มันเป็นเป็นรูปเป็นร่างหน่อยใช่ค่ะแต่แค่นี้ก็เขาก็เท่มากแล้วว้าแต่เขาก็บอกนะว่าเขาก็เท่ซะด้วยนะเราเลยว้าวุ่นเลยเอออ่ะแล้วได้เห็นคลิปนี้แล้วเป็นไงบ้างคุณไปเรื่อยเนาะเรเห็นเราก็รู้สึกว่าเอคนเป็นเป็นคนแบบนี้แหละพูดไปเรื่อยแต่เขาบอกว่าเราคือทําให้ผู้หญิงทุกคนคือสวยหนอะลงไปเลยนะ ก็สวยซะด้วยทำไงดีเ่นอย่นี้แหละเฮ่ยแล้วอะโอโอเคค่ะเออก็ไม่ไม่มีอะไรค่ะก็รู้สึกว่าก็ขำขำแหละเออคู่เหล่านี้ใครจะประคับประคองใครคะใช้คำว่าประคับประคองยังไงอะเนี่ยในความไปเรื่อยอย่างเงี้ย ไม่มีใครเบ็ดที่แบบว่าพูดช็อปคิวที่อยู่ดีก็พูดออกมาความในใจหนูอ่หนูอเนี้ยจะเป็นก้าวเขาจะแบบเป็นไปเลยของเขาเใเป็นความอิสระของเขาค่ะเอออ่ะแล้วในในมุมของเขาเขามองว่าเราทําให้ผู้หญิงทั่วไปแบบดูสวยน้อยลงแล้วในมุมเราเรามองว่ายังไงบ้างกับเขาเขาเทมากค่ะ <c oughs> แล้วผู้ชายทั่วไปอ่ะเ <c oughs> ทน้อยลงเพราะเขาเลยมีใครมาแกะเกาะแกะอะไรเราอย่างเงี้ยเราทํายังไงอ่ะก็โอ๊ยหนูไปไม่ถูกแล้วเนี่ยคืออาจรสิ่งป้าคือ เขาพูดไปเรื่อยเอาจริงๆแล้วว่าเออถือรูว่าคือไม่ได้มีสาระอะไรไม่ได้มีสาระอะไรแต่ถามว่าอยู่ในล้วเธอเปรกเท่เท่่ะไปดูโชว์มาก็อู้เท่ค่ชอบความไปเรื่อยของเขาชอบค่ะสรุปค่ะอยู่ด้วยเราคาดเดาไม่ได้ดีค่ะเออมินถึงท่านบอกว่าตอนไปทะเลก็คือแบบรับพันเขาบอกคู่เราก็คือแบบว่าขนาดคู่เอมู่เหรอใช่เขาบอกขนาดคู่เขาไอ้นี่ก๊อฟฟี้แล้วเขาสึกว่าทําไม่ได้ดีบอกว่าพอเหอะมีนต้องพักพอเห็นคู่แล้วสึกว่าเหมือนหยอดกันแล้วแบบคู่หวานเหรอใช่เขาบอกไทยเรือคือของเรา พูดไปเรื่อยอันนี้ก็พูดไปเรื่อยอีกคนนึงใช่ค่ะแต่เขายกว่าคู่เราก็คือหวานคู่อื่นไม่สามารถ c ๊อปปี้ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีบอกว่าเลิกกันแล้วนะคะยังไงแล้วความหวานเลยไม่ชี้แจงให้พี่เขารู้เลยค่ะวิธีหวานไม่ความหวานของเราอะมันหวานเกินไปจริงไหมคืออาจก็ไม่ขนาดนั้นหนูรู้สึกว่าคู่หนูเป็นมีความเป็นเพื่อนกันมากๆเราเราหัวเราะด้วยกันเยอะเขาก็พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเรื่อยๆก็สนุก่าแบบปล่อยมุกหย่อนอัน่ตลอด ก็เนี่ยเขาก็จะพูดแบบเอ้ยเราสวยอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดไปแล้วก็ดีเราหันไปดูรีแอคเพื่อนบ้างไหมหันดูรีแอคเพื่อนบ้างไหมเพื่อนเขามุมปากยังไงเพื่อนก็เบ้ปากบ้างแต่ว่าคือมันมันคือพูดเล่นไปเรื่อยเฉยๆแล้วอ่ะเ่วานี่มันเป็นวิธีเพิ่มความความรักและความหวานสใช่เราก็คงกนั้นมั้งคะหนูว่ามันเป็นเป็นวิธีที่เราแบบอยู่ด้วยกันแล้วสนุกแบบรูมบาร์ใช่แต่หนูไม่ได้โบบาน์นะเขาคนเดียวแล้วเราก็ปล่อยเขาฟังทำไปอะไรไปเราเราคอยตามอีกเดี๋ยวพอ ตอนนี้ร้อนเนา <c oughs> ะโอเคได้ค่ะ